ว่า
ว่า อูจังไง
หากเล่นแล้วผิดปกติให้ปรึกษาแพทย์
<laughs>
เชี่ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คือเราก็เตรียมปรึกษาแพทย์นะ
น่ากลัวเหรอ
เออพูดไปเล่นไปกดเล่นเลย
คือเราเล่นจบปุ๊บไปหาแพทย์หรอ
<laughs> ไม่ใช่นะ
แต่เรามาสร้างล็อบบี้กันค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจมส์สร้างแล้วเดี๋ยวรอเตยเข้ามาไปเลย ก็มาดูกันว่าแบบ
เฮ้ยเธอแต่งตัวเป็นอะไรคะเนี่ยเธอแต่งตัวเป็นอะไรเอ่ย
เซละเซละ
เซอะไร
เซ ลงงัง
เซเดมาคอง
<laughs>
ไม่ใช่
ฉันแต่งตัวเป็นมนต์ผลึกแห่งจันทราจงสำแดงฤทธานะบัด
ไม่ใช่
นาวกินจอกกัน
อ้าว จบ
ไม่ใช่นะคะนบัดนี้
วายใครกดกริ่งคะ
นี่นะคะนี่ต้องแบบนี้ วาย ตื่นแล้วแป๊บนึงนะ
วายโอ้เนี่ยอุ้ยทำไมเธอมีกล้ามอ่ะ
โอ้โหแล้วแกไม่มีกล้ามเลย
โอ้
แกก็มีเนาะ
เซรามูนแบบไหนคะ
<laughs>
เออ
เฮ้ยฉันเห็นตัวเองอ่ะแล้วแกแต่งตัวเป็นอะไรทำไมแกมีเอ๊ะ
ก็เราเป็นเด็ก
จะหญิงก็ไม่ใช่จะชายก็ไม่เชิง
นายเป็นบอยมันไม่กล้าสีแบบเย้
มาดูกัน
แกไม่ใช่เซรามูนอะ
มีอะไร Hi เด็กๆ Don't open this area โอเค อ่านละเป็นอ่านละ ฉันน่าจะทำความสะอาดที่นี่ก่อนนะคะ
ฉันน่าจะทำความสะอาดที่นี่ก่อนที่พวกเขาจะกลับบ้าน
ถูก
ค่ะ
เก็บเลย เก็บเลโก้
เก็บเก็บเก็บ
Roblox
เฮ้ยเราได้ยินเสียงแมวด้วย
ฉันจะเอาถุงนี้ไปประตูทำไมอะไรนะ อะไรนะ อ๋อ
ย้ายถุงขยะ
yes this นี่ฉันได้ถุงขยะมาแล้ว
โอ้โอ้
โอ้รู้สึกว่ามันวิ่งไม่ได้นะ
โอ้โอ้ this this this
อ่ะหยิบมาเลยคุณน้อง แล้วก็ประตูเปิดเหรอ เปิด
หยิบไปได้ลองหยิบดิ
ไหน อ๋อต้องมาวางไว้นี่เหรอ อ๋อต้องมาวางไว้นี่แค่ต้อง
อ๋อ ดีพอสำหรับฉันแค่ต้องจัดโซฟาตอนนี้โอเค
เออไปเลย จัด นี่แหละถูกต้องเอ้ย
yeah ว่า
เออ นี่อย่างก็ ระบบเตือนภัยฉุกเฉิน
กระทรวงความมั่น
<laughs> ความ
แห่งชาติอ๋อความมั่นคง
ไม่ใช่ไม่ใช่ความมั่น
เราอ่านหนังสือไม่จบนะคะทุกคน
ความมั่นนะคะ กระทรวงความมั่น เขาบอกว่าอะไรออกมาที่พักพิงในสถานที่เนื่องจากผู้หลบหนีใกล้เคียง ฉันว่ามันแปลแปลกๆ
วาย
เอาไว้ก็คือมีคนหลุดแน่ๆเลยใช่ไหม
อ่ะ
อุ๊ย เสียงปีโป้อุ้ย มาหน้าบ้านเราปะ
ผ่านบ้านเราไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าอยู่หน้าบ้านเรา
แต่ฉันเห็นไฟมันอยู่ข้างหน้าบ้าน
อยู่บ้านเรา
อู้
อุ้ย
เกิดบ้าอะไรขึ้นน่ะ
เกิดบ้าอะไรขึ้น ฉันคิดว่ามีสแกนเนอร์ตำรวจที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ค้นหาสแกนเนอร์ตำรวจ ค้นหาไงคะ สแกนเนอร์ตำรวจอยู่นี่
วาย
ได้แล้ว วางสแกนเนอร์ ตรงนี้
วางวางวาง
เอาวางไม่ได้
วางแล้ว ฟังนะ
ไงคะ
เขาบอกให้ฟัง
ฟังเหรอ
ใช่
ฮึ
หึ
<laughs>
เสียงนั่นมาจากกล่องหรือเปล่า
หรือมาจากเรา
กล่องไหนเอ่ย
เอ๊ะงงไม่เข้าใจ
กล่องไหนคะพี่เจมส์
ตรงไหน
เออติดติด กล่องไหนอะ นู่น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 
นู่นนู่น
วาย
กล่องมันมีอะไรความจริงชุดหูฟัง
ความจริง
VR โอ้ my god
แม่นะเจ้า
เราจะใส่ VR หรอเนี่ย
โอ้ ช่วงนี้ฉันควรปิดไฟฉันไม่อยากให้ผู้หลบหนีสงสัยในบ้านนี้ถูก
ปิดไหนนี่นี่นี่ปิดนี่ปิดนี่
ปิดปิดปิด
นี่แน่ปิดโอ้ยตกใจนะ
วาย
หันมาดิ
มืดมาก
หันหน้ามาดิเตย ว้า
ว้าย
ไปนอนค่ะไปนอน เฮ้ยเสียงอะไร
ฉันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เตยหรือบางทีเราควรเปิดไฟดีกว่า
เฮ้ยวันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ตู้อะไรคือ
เสียงปืนเสียงปืน
อย่าบอกนะอยู่แถวเนี้ยฉันเห็นแต่เพื่อนฉันนะตอนเนี้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยโทรทัศน์เปิด
คุณงงไหมคะ
ไม่ค่ะ
คือสรุปไปฟังหน่อยแปลว่าอะไร
ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะคะ
<laughs> เอาไปอย่างนี้เลยทีวีดับไปอย่างนี้เลย
คือปิด
ให้ฉันเปิดไฟอีกครั้งโอเคเปิดก่อน
ทีวีด้วย เปิดไฟกลับ
เปิดไม่ได้อ่ะ เกิดอะไรขึ้นไฟเสีย
เกิดอะไรขึ้นกับไฟ วายนี่มันบ้าอะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คว้าไฟฉายค่ะคุณน้อง
คว้าไฟฉาย
เว้ย
โอ้ บ้านเราเป็นอะไรคะเนี่ย
ไฟเราดับค่ะ
มีคนอื่นอยู่ในนี้
ฮะอยู่ในเนี้ย ไม่มี
มีค่ะ มีเสียงเท้า
จริงปะเนี่ยมีปืนอยู่ข้างล่างฉันต้องไปเอามัน
มีปืนอยู่ข้างล่างนี้
ล่างไหน
ไหน ข้างไหนคะ
ตู้เก็บ
ตู้นู่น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 
ปืน ตัวติด อุ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าจะเจอ เฮ้เฮ้เลยไหม
แวบ การที่คุณดูประตูอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
ดิฉันจะตายเอานะคะ เราเข้ามาแล้วค่ะ
จริงค่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยเสียงคนวิ่ง
พวกมันอยู่ข้างล่างนี่ ไหนอะข้างล่างก็มีแค่เรานะ
เสียงคนวิ่งค่ะโอ้มันวิ่งแรงมากซ่อนซ่อนซ่อน
ซ่อนไหนอะ
ซ่อนไงคะคุณเจมส์
ซ่อนไหนอะในห้องนี้ไม่มีซ่อนเลย
ปิดไฟหรือเปล่า
อ้าวเหรอ
มืดมาก ไม่เสียงมันเดินมาใกล้ๆเราเลย
ยังไงคะ
ว้าวอุ้ย เสียงอะไรคะ
ตอนนี้ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยมันเปิดประตูค่ะคุณเจมส์
ใครเปิดประตู
มันปิดแล้ว โจร
เอาปืนมา เอาปืนอยู่ไหน
เมื่อกี้มันเปิดประตูมาดูค่ะ ไปอยู่นี่ค่ะ
เปิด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  ปืนมาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาได้รับพ่อแม่ของฉันเนาะแปลว่า
ฮะ รับอะไรคะ
อะไรคะ ไม่เข้าใจ
รับพ่อแม่คืออะไรเอ่ย
เปิดเปิดเปิด
อุ้ย เสียงสยิวกิ้วเกิน
อันนี้มันบ้านเรานี่นะ
อ่ะก็ใช่แล้วสิ
บ้านอยู่ไหน
นะคะ บ้านเราก็มีแค่เนี้ยมันจะไปซ่อนอยู่ตรงไหนได้
จริงบ้านเล็กนิดเดียว ปลอดภัยแล้วฉันต้องเคลียร์ชั้นบนเดี๋ยวนี้
เอ้า
นั่นไหนชั้นบน
มีชั้นบนด้วยเหรอ
โอ้ย กูเดินขนาดนี้
มีหลายชั้นเกิน เดินก็ช้า
กูเดินช้าเกิน มันวิ่งอยู่นั่นแหละ แล้วก็เดินช้าอยู่นั่นแหละ มีการเล่นแบบเงี้ยๆอยู่ไหมเออ step เดิม step เดิมมาแน่ครั้งเนี้ยพี่ว่า
แคทเธอรีน
ยิงมัน
ยิงมัน
ว้าย
Why
เจอยิงก่อน
What the heck I'm dead
เจอยิง
What
คือแค่นั้นยิงมันได้ไงคะเจอยิงก่อนนะคะ
ฉากบอกว่าแคทเธอรีนยิงมันปัง
ยิงจริง
กูตาย
แค่ได้ยิงจริงนะคะเนี่ย โอ้อ้าวคืออะไร
คือตายเลยเหรอคะ
อ้าวคำเตือนอ่านก่อนเล่น
หยุดเล่นทันทีและปรึกษาแพทย์หากคุณมีอาการใด
อ้าวจบแล้ว
เวอร์มาก
โอ้ my god สรุปคือเราโดนยิงนะคะคุณเตย
จบแล้ว โดนเก็บค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าค้างเก็บ
ไม่ใช่
What the fuck
ไม่ใช่นะคะ
Oh my god ค้างเก็บอะไรคะ
พอนะคะเนี่ย โอ้ยงง